เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาได้สักพักใหญ่แล้วเราไม่ได้หย่ากันเพราะว่าเราไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันในส่วนของข่าวลือที่มันโยงไปถึงบุคคลที่สามมันเกินความควบคุมของนัทจริงๆสวัสดีค่ะพบกับทันข่าวทันดาราเรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะจบแล้วจริงๆค่ะนัท มีเรียยอมรับเลิกอั้มอภิชาติเผยเรื่องหย่ามือที่สามยอมรับเลิกกันแล้วนัท มีเรียยอมรับยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากับอั้มอภิชาติแล้วสถานะตอนนี้นัทบอกว่าถอยมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้านสาเหตุการเลิกลานั้นนัทไม่ขอตอบในเรื่องของเหตุผลเพราะชีวิตคู่จริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยเราได้พูดคุยตกลงรับรู้ทั้งสองฝ่ายและจบลงกันด้วยดีส่วนเรื่องของมือที่สามแต่ละคนจะตีความขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องหย่านัทกับอ้ำไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะก็เลยบอกว่ายังไม่ได้หย่าเพราะไม่ได้จดทะเบียนตั้งแต่ต้นนัทกับอ้ำเราได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้วยุติความสัมพันธ์ในการเป็นสามีภรรยาแล้วกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ขออนุญาตตอบสาเหตุเพราะนัทคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันมีหลายปัจจัยจริงๆค่ะเราได้พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นการตกลงที่โอเคค่ะเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้สักพักใหญ่แล้วเราไม่ได้หย่ากันเพราะว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันส่วนข่าวลือที่มันโยงไปถึงบุคคลที่สามมันเกินความควบคุมของนัทจริงๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจความรู้สึกตอนนี้คือมีความสุขมากๆสุขทั้งกายและใจเป็นกำลังใจให้คุณนัทค่ะเป็นผู้หญิงที่สวยสตรองขนาดนี้เชื่อว่าเดี๋ยวก็มูฟออนได้ไม่ยากแน่นอนทางทีมงานทันข่าวทันดาราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปให้คุณนัทและคุณอ้ำนะคะ